สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่สิบ สี่ พฤษภาคมสองพันยี่สิบห้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกแหกมานมื้อ สันวันดี ไถหุดตะกร้าพี่น้อง เตรียมตัว หว่านกล้าเลยเนาะ ฮอดฤดู เฮ็ดนาอีกแล้วพี่น้อง ขาดไปอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยปีนี้ ขาดน้องดำเนาะ น้องดำตอนนี้เฮ็ดงานอยู่เวียงพี่น้อง บ่มีน้องดำมาปีนี้ น้องดำบ่ได้มาแต่เก่า บ่เคยขาดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาแต่ละปี ต้องมีหน้าน้องดำทั้งไถทั้งคาด ทั้งลกก้าดำนาเกี่ยว ปีนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเพิ่นได้ดิบได้ดีอยู่เวียงพี่น้อง ฝากถึงน้องดำเนาะเห็นคลิปนี้แล้วก็บ่คิดอยากมาไถนาบ่ดำ มาเด้อมาเด้อดำมาเด้อ แต่เก่าโอ้เบาสิน เฮ็ดบ่มีเมื่อย ปีนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยใหญ่แล้ว เป็นบ่าวเลยไปเฮ็ดงานหาเงินเลย ผู้ไทยอยู่นี่ก็คือน้องเวียพี่น้อง ไทยหุดตากาพี่น้องเอ้ย น้องเวียนี่ก็ สิบสอง สิบสามปีเนาะ มันก็ไทยได้ให้หนึ่งพี่น้อง ให้นะเป็นให้ทดทดลองงาน ให้นี่เอาอลีให้นี่ ให้นี่ของแท้เลย ดินมันยังอยากแข็งพี่น้อง ไทยก็ได้ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะคุณป้าใจดี ซื้อทางฝั่งไทยซื้อรถออกรถให้ใหม่เลย แต่ว่าตีนกับไทยนะชุดไทยนะเขายังเอาตัวเก่าอยู่เนาะซื้อมาอยู่แต่เขายังบ่ได้ประกอบพี่น้องเขาก็เลยใส่ตัวเก่าไปก่อนเนาะ กายน่ะใหม่หมดบ่ใหม่แต่ตีน กับ ไทยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทุกทุกคนที่ติดตามรับชมเขยหล่าตั้งแต่ เปิดช่องจนเท่าข้อมือนี่เด้อให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่าน อันนี้ก็ ลุยไถนาพี่น้อง มาดูเฮ็ดนามาฮอดแล้ว น้องเวียจัดไปตอนนี้ ตอนน้องดำมาเห็นกับเขยหล่าตอนแรกนี่ตอนน้องดำเจ็ดแปดปีเนาะ ปานะปู้ไถนาเก่งขนาด ตอนนี้ก็สิบ สิบห้าสิบหกปีแล้วน้องดำ เป็นบ่าวแล้ว เพิ่นไปทำงานนี่ก็สิพอปีแล้ว ตกมาปีนี้บ่มีน้องดำ ก็เป็นน้องเวียเนาะ มาใหม่ มาใหม่ก็บ่ใหม่เนาะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ช่วง เกี่ยวข้าว เพิ่นเคยมาปั่นข้าว นาโน่นปีนี้ เขตแถวเทิงนี่ เขตที่บ่ได้ดูดนี่ตกกล้าหมดเลยสิบสองไร่ แต่ว่า ส่วนหลายมีแต่ไร่น้อยไร่ใหญ่แต่ไร่นี่ไร่ไทยนี่กับไร่นี่ กับไร่นั่นเนาะสิใหญ่ๆเนี่ยสามไร่ใกล้นั้นมีแต่ไร่น้อยๆจักสิพอ นาหรือบ่ เขาเบาไข่นี่ก็มื้ออื่นเพิ่นสิไถ ของลุงมิ้นก็มื้ออื่นเพิ่นว่าสิไถ แถวนั้นบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยเนาะลุงเพิ่นสิปลูก ต้นไม้ ไปหลายไร่เติบทางนั้นประมาณ แม่นเป็นสิบไร่บ่จัก ไปเฮ็ดเป็นเดินสองเดิน ขั้นกลางแล้วก็เฮ็ดเป็นสองเดินเนาะ
มากับเจ้าเมื่อปีบ่ไปพุ่น งานไทยนาอยู่แต่ละปี มาตั้งปีโตนมาได้ปีนี้โอ้ไม่ไหว จะตาเถอะ เป็นน้อยน้อยนะมองก้อนนำที่ว่านเนาะ
ว่าซั่นแหละแต่สงสัยบ่ได้ว่านดอก ดำคือเก่า มันเลิกโพดบ่เนาะ
วันนี้นะว่าตอนนี้
พอดีบ่ มันก็เลิกเนาะลุงเนาะ มองใดมันแข็งมันเจอมองมองอันมันบ่ซ้ำกันเนาะมองแข็งมองอ่อน มอง อันนั้นมันบ่ซ้ำกัน เสียงจักเป็นตะเมื่อยขนาด กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เขยหล่าเนี่ย มาดูทำหน้าก็มาฮอดแล้ว ไถนา ตกกะดำนา ประมาณวันคานสิตกกะ
มันเกินไป
ยังลง มันเลิกเกิน นะ
ได้ที่เกินไปหรือว่าเป็นดินดินมันอ่อนเกิน
เออดิมันอ่อนเกิน
บรรยากาศดีอันนี้
ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
มันก็แล้วว่าอยู่ดำหน้าก็ได้เขาแต่กล้าชอบ
บ่ไหวมาวะ กินเลิกโพด
ปีกายเนี่ยบ่ไหวโอ้ยอีกระเทยโลกา เที่ยงคืน ปีนี้สาธุอย่าได้เจอแบบนั้น
อย่างที่ไล่ก็ สองทุ่มหนึ่งเนาะ
ลบกา ปีกายทุ่มหนึ่งที่ ห้าทุ่มยังอยู่ไหนา
ฝนเริ่มตกมาแล้วพี่น้อง ฝนเริ่มตกมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว
ปีกายเนี่ยเขาดำนาพร้อมกัน
ยัง
กายนี่ดำนาพร้อมกันได้ลบกา
ทั้งดำทั้งลก มันบ่มีคนงานเด้ไผก็ดำเด้ ฝนตกมาไผก็ดำ บ่มีคนงานทั้งลกทั้งดำเองปีแล้วนี่ ปีนี้ก็
ปีนะฮะมีน้ำน้องง่ายเด้
ปีนี้น้ำเฮาละโอ้ยปีแล้วนี่ก็ เฮาก็จูบคือกันแหละผู้ดำลงฮอดไห้ยาวผู้จนแล้ว ยังยังส่วนหนึ่ง โอ้บรรยากาศดีลุง บรรยากาศดีเนาะ ฝนตกริมๆเลย แล้วละสองไห้พี่น้อง เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนบ่ คันเปลี่ยนละบอกด้วย อืมบรรยากาศ ดีขนาด
มานี่ดินแข็งเหรอ
นี่มันต้องได้ปรับเนี่ยนี่แหละลุงเอ้ยมัน เออมันต้องมันเป็นธรรมชาติเด้มันบ่คือตอนเฮาดำไถได้ คันเออเฮาไถดำนะของมันมีน้ำเด้นะ มันก็โอเคอันนี้มันได้ปรับตลอดได้เจอหญ้าหิงกระเต็กแล้วบ่เข้าอันนี้ใครแต่มันบ่มีหญ้า เออโดนหมองอ่อนมันก็เลิกโพดเด็กจะน้อยก็ได้ปรับนี่น่ะดิ มันเป็นธรรมดามันหาจุดลงโตยากเติบอยู่ดอก
บรรยากาศเย็น
บรรยากาศสบายเลยเนาะไปแล้วไหม
ใช่
ไทยแล้วไหม
หายไม่เป็น
โอ้ยให้เวียสอน
โอ้เหยียบล้อเลยมั้งเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครไปเอากระติกน้ำเลย
ใครแต่มันบ่แดดนะลุงเนาะตอนเว้นนะแดดเลยเนาะ นี่ใครแต่มันบ่แดด ไห้ไห้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนั้นบ่เคยตกก้าพี่น้องสามไห้นี่ ปีนี้ได้ตกเพราะว่าดุดออกหมดกับไห้ตัวนั้นเนาะบ่ได้ตกปีนี้ได้ตก ได้ตกไห้ใหม่อีกสามไห้สี่ไห้ คันเมื่อยแล้วบอกเด้อ อย่าไปป้ารถแล่นได้ หยัง
เฮ้ยติดแล้ว
ค่าบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดแนวใดเดี๋ยวนี้
เจาะมุมไม่ work บอกเวียบอก
เออมุมกินไม่ไม่คักบ่
กินไหมครับ
เอาแล้ว
ใครแต่ฝนตกพี่น้องตอนนี้ฝนตก ปล่อยๆมาเลย พอดีเย็นสบายเลยเหมาะกับไถนาอยู่ คันแดดนี่ไถนานี่บ่ไหวมันร้อน เมื่อยเหื่อออกหลายลุง อันนี้ขนาดนี้ก็คันไถก็เหื่อออกผู้ใดเนาะ ออกกำลังกายชั้นดีเด้อนี่ การไถนานี่ได้ทุกส่วน ได้ทุกส่วนเลย คันเพิ่นเมื่อยให้เพิ่นเปลี่ยนเอิ้นให้บอกเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย เออคักแล้วเวียคักแล้ว กินคักเลยนี่ จดจวดเลย มันต้องให้ประมาณส่ำนี้เนาะลุงเนาะมันจังไถม่วนเนาะ
ครับ
คันให้น้อยแล้วก็มัน
โอ้ขี้เกียจวนแล้วมันวนยาก
เออมันวน
นี่ข้าไม่ได้เนี่ยขนาดนี้กำลังดีเลย
เออ มันจังบ่ได้อัน
ไอ้บ่าวตอนนะครับอาจจะเดินตามไม่ว่าเราไอ้ตอนที่เราสวิงกันเนี่ย
กำคาดดูเนาะ เออ เออกำคาดนี่เออ
โอ้กำขามัน
โอ้เห็นกระติกใส่แห้งหลายเด้
ปีกเนี่ย ครับ ตอนเด็กๆนะอย่างนี้เลยเหมือนกันผมอ่ะ ตั้งแต่
อันเดียวกันนะลุงเนาะ
ครับ ก็ไม่ได้เกือบยี่สิบสามสิบปีแล้วบ้างสิบยี่สิบกว่าปีแล้ว
ที่บ่ได้จับเนาะ
ครับตั้งแต่
เว้าแล้วก็ได้
เลิกทำนามาน่ะนี่ก็อย่างนี้แหละเหมือนกันแต่ว่า
โดย ประมาณเว้าแล้วลงกรุงเทพแล้วบ่ได้จับเลยเนาะ
ครับตั้งแต่ ลงเทพมาก็เลิกจับเลยไม่ได้ทำนามา
โดยของเฮาบ่ได้เฮ็ดนาแบบเฮ็ดนาของเขาบ่ได้ไถเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเฮาก็จ้างรถเออเฮา
ครับต่อมานี้ก็หวานเอา
รถเขามาตีให้แล้วเนาะรถเขามาปั่นเลย
ครับ ได้เรียบร้อย
แล้วก็ว่านเอาเลยอันนี้อยู่ลาวเฮาผัด มันยังบ่มีแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
ก็ยังดำอยู่เนาะ
แม่นยังแบบดั้งเดิมอยู่
ที่ไทยก็มีแต่ได้ทำอย่างนั้นก็ไถกลบเลย
คันว่าทางไทยคันรถไทยนั่นนี่ก็มีแนวนั่งแล้วเนาะ
ครับ
คัก
แต่ส่วนมากถ้าไทยเขาหวานเสร็จก็ไถกลบเลยไงเปล่า
อืมของหวานเอาเนาะ
ถ้าหวานอ่าหวานเหมือนกันนี่แล้วก็เขาหวานหวานเขาเสร็จก็ไถกลบงี้เลย
โอ้ ไถกบแล้วก็คาดเลยเนาะ
อ่าไม่ต้องคลาดก็ได้เอางี้เลย
เออเอาแบบนี้เลยบ่ลุง
ครับอย่างนี้แหละ
เออ
ถ้าถ้ากลบแบบนี้มันจะข้ามจะดีกว่า
งามเพราะว่าดินมันบ่เจ็บเนาะ
ใช่
คันทำไปคาดดินมันเจ็บเนาะ
ใช่ ลอง
แบบนี้ห้างมันจังไปได้ไกลเนาะ
ครับ
โอ้ คักขนาดเด้อเนาะ
โอ้เวียติดนะเวีย ตรงนั้นมันเป็นแอ่งน้ำไงเรา
เออ
มันนั่น
มันน้ำอัง
เอาเอาเอาเวียขึ้นมาเวีย เวียอย่าดันสิเวียยกสิ ยกเวียยก เออยกขึ้น
คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับเขยหล่าสบายดี